นี่นี่โอ้โห ซุปกะเพรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้อง เจ้าขาพาวาดรูปวันนี้เรามากินอาหารปลอมๆกัน นี่นะคะ ซุปกะเพราซุปกะเพรา เดี๋ยวเรายกไปกินตรงนู้นก่อนแป๊บหนึ่งเก้าอี้ทรงเครื่อง ดังแป๊กเลยเห็นไหม วางเก้าอี้ นี่ อาหารนะเริ่มที่อกไก่อบ นะจ๊ะ อืมกรอบมากอืออืมดูสิ ต่อไป น้ำมะนาวแล้วกัน อู้เปรี้ยว อะไรดีนะ นี่ละกัน โอ้ย อิ่มเลย อะไรต่อดีนี่ยำนี่แล้วกัน โอ้ย ดูสิ ต้มยำกะเพราแบบแซ่บสุดๆอันนี้ไม่ใส่พริกนะอันนี้คือใส่ไปนิดนึงนะอันนี้ไม่ใส่พริกเลย นี่ เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้ มันอร่อยมากเลยนะ เอาอะไรต่อดีนี่ละกันแซ่บดี ชอบ เอาต่ออีก ไม่กล้าเลย โอ้ยแป๊บนึงนะกล้องตก อร่อยมาก โอ้โห ของโปรดทั้งนั้น อืม แซ่บอีหลี ของนี้ก็แซ่บไม่ต่างกัน ดูซิมีอะไรในครกนี่หืม น้ำปลาร้า มาดูกัน